ไปดูสถานการณ์น้ำในเขื่อนภูมิพลจังหวัดตากค่ะ เขื่อนภูมิพลกักเก็บน้ำ 99% สูงสุดในรอบ 14 ปีนะคะ นักท่องเที่ยวเดินทางไปชมความงามของเขื่อนภูมิพลกันเป็นจำนวนมากทีเดียว บรรยากาศที่เขื่อนภูมิพลอำเภอสามเงา จังหวัดตากนะคะ ก็เต็มไปด้วยความชุ่มฉ่ำ หลังมีฝนโปรยลงมาอย่างต่อเนื่องในช่วงหลายวันที่ผ่านมา ส่งผลให้ระดับน้ำในเขื่อนเพิ่มสูงถึง 99% ของความจุอ่างเก็บน้ำ ก็ถือว่ามากที่สุดในรอบ 14 ปี หรือเมื่อครั้งล่าสุดก็คือปี 2554 ทำให้ที่นี่สวยงามและน่าตื่นตาตื่นใจกับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก นักท่องเที่ยวจำนวนมากเลยนะคะ ต่างพากันมาชื่นชมทัศนียภาพของเขื่อนที่รายล้อมไปด้วยหมอกบาง และทิวเขาเขียวขจีท่ามกลางอากาศที่เย็นสบาย หลายคนใช้โอกาสนี้ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกค่ะ พร้อมแวะล่องเรือชมความงามของอ่างเก็บน้ำซึ่งมีน้ำเต็มตลิ่งสวยงามมากทีเดียวนะคะ เจ้าหน้าที่เขื่อนภูมิพลเปิดเผยว่าปริมาณน้ำในอ่างอยู่ในระดับปลอดภัย และอยู่ภายใต้การบริหารจัดการอย่างใกล้ชิด พร้อมเตือนประชาชนในพื้นที่ปลายน้ำให้ติดตามประกาศจากกรมชลประทานอย่างต่อเนื่อง หากมีการปรับการระบายน้ำในช่วงนี้นะคะ ทั้งนี้เขื่อนภูมิพลยังคงเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมของจังหวัดตากค่ะ โดยเฉพาะในช่วงหน้าฝนกับหน้าหนาวนะคะ ที่นักท่องเที่ยวเนี่ยก็จะได้สัมผัสบรรยากาศธรรมชาติที่สวยงาม และอุดมสมบูรณ์จริงๆค่ะ ทั้งนี้สถานการณ์น้ำเขื่อนภูมิพลวันนี้นะคะ ระดับน้ำ 259.59 เมตร ปริมาณน้ำกักเก็บนะคะ 13,334.53 ล้านลูกบาศก์เมตร ระดับน้ำเขื่อนภูมิพล 99.05% สามารถรับน้ำได้อีก 0.95% หรืออีก 127.47 ล้านลูกบาศก์เมตร มีน้ำเข้าสะสมวานนี้ 98.56 ล้านลูกบาศก์เมตร โดยวันนี้จะระบายน้ำ 45 ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะ นนทิชัย ผู้สื่อข่าว News24 สถานีประชาชนประจำจังหวัดตาก ภาพข่าว สันหวัน โกกะอิน รายงาน